โอ้มีอะไรจะมาบอกทุกคนครับ ถ้าใครที่อยากตาเฉี่ยวๆ ตาวิงเวียง นี่เลยครับ Citrus Micro Brow and Eyeliner มาแบบ 2 in 1 เลย เป็นดินสอเขียนคิ้วและ Eyeliner ในแท่งเดียว ดินสอเขียนคิ้วแท่งหมุนออโต้ และมีหัวขนาดเล็กเพียง 1.5 มิล เนื้อลื่นเขียนง่าย ให้คิ้วทรงสวยเป๊ะดั่งใจแบบนี้เลย อายไลเนอร์หัวพู่กันขนาดเล็ก 0.1 มิล เขียนง่ายไม่มีสะดุดสีชัด ติดทน เส้นคมชัดสุดๆ กันน้ำ กันเหงื่อ คิ้วสวย ทรงเป๊ะ ตากลมเฉี่ยวได้ดั่งใจ และที่สำคัญเขามีสารสกัดธรรมชาติจากเปลือกส้ม ที่มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ช่วยบำรุงผิวบริเวณคิ้วและเปลือกตาให้ชุ่มชื้นด้วย Citrus Micro Brow and Eyeliner คิ้วซ่าตาเหวี่ยง
ซ่าและเหวี่ยงมากแค่ลุกนะ แต่นิสัยน่ารัก
อืม